สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนนะคะมาปลูกต้นพริกนะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะไม่ได้เพาะต้นพริกเองนะคะ ก็จะเป็นการซื้อต้นกล้ามาจากร้านขายต้นไม้ก็ได้นะคะ เราก็ไม่ได้ว่ากันนะ แล้วก็ไม่ผิดด้วยนะคะ ทุกคนเอามาเลี้ยงดูต่อเอามาดูแลบำรุงต่อก็เจริญเติบโตให้ผลผลิตดีได้เช่นเดียวกันค่ะวันนี้นะคะต่ายก็จะเชิญชวนทุกคนนะมาปลูกพริกไว้กินเองค่ะ แล้วก็มีเทคนิคดีๆมาบอกกันนะคะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะที่ใช้สำหรับการปลูกพริกค่ะทุกคน นี่ก็คือเปลือกกล้วยนะคะ นี่ค่ะ เปลือกกล้วยที่เราตากแห้งแล้วนะคะ เอามารองก้นกระถางค่ะ ใครที่ปลูกพริกในกระถางนะคะ ใช้สิ่งนี้รองก้นกระถางมีประโยชน์มากๆเลยเพราะว่าเปลือกกล้วยนะคะ มีทั้งโพแทสเซียม มีทั้งฟอสฟอรัสนะคะ ซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็นในการบำรุงพืชผักของเรานั่นเองค่ะ นี่ค่ะ เราก็เตรียมกระถางมานะคะ หนึ่งใบแบบนี้เนาะ แล้วก็ใส่เปลือกกล้วยลงไปนะคะ นี่ค่ะ เปลือกกล้วย ต่ายได้ทำการหาข้อมูลแล้วนะคะ ทุกคน ปรากฏว่าเปลือกกล้วยสดนะคะ ที่ยังไม่แห้งขนาดนี้เนี่ย เขาจะมีสารโพแทสเซียมฟอสฟอรัสมากกว่าเปลือกกล้วยแห้งนะคะ แต่เหตุผลที่เราจะไม่ได้ใช้เปลือกกล้วยสดในการรองก้นหลุมในการรองก้นกระถาง เพราะว่าพอเราใส่เปลือกกล้วยสดลงไปนะคะ ผลที่ตามมาซึ่งเป็นผลเสียต่อพืชเลยก็คือ เรื่องเชื้อราต่างๆ หนอนแมลงต่างๆ มารบกวนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราใช้เปลือกกล้วยแห้งอาจจะได้สารฟอสฟอรัสหรือโพแทสเซียมน้อยลงนะคะ แต่ว่าเราจะไม่มีปัญหาในเรื่องของแมลงต่างๆที่จะมารบกวน แล้วก็เรื่องของเชื้อราด้วยค่ะ พอเราใส่รองก้นกระถางแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ตักดินใส่ได้เลยนะคะ ทุกคนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการรองไว้ล่างสุดเพื่อให้น้ำซึมผ่านได้ดี แล้วก็เดี๋ยวก็จะย่อยกลายเป็นปุ๋ยพืชก็จะได้รับธาตุอาหารจากเปลือกกล้วยนั่นเองค่ะ ตักดินใส่เข้าไปเลยนะคะทุกคน ตัวนี้ก็เป็นดินที่ปรุงเองนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะตักใส่สักประมาณครึ่งกระถางก่อนนะคะ เพราะว่าเอ่อตัวต้นพริกที่เราซื้อมานั้นเขาก็จะมีส่วนผสมของแกลบดำอยู่บ้างแล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะทุกคนเวลาเราจะย้ายต้นกล้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายจากถุงปลูกที่ซื้อมาก็ตามนะคะ ก็ควรที่จะทำการย้ายในช่วงเวลาเย็นเนาะ เนี่ยค่ะ อ่า ดึงออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่า ดินที่ร้านต้นไม้เขาขายกันนะคะ ก็จะมีส่วนผสมของแกลบดำซะส่วนใหญ่นะคะ นี่ต่ายก็พยายามบีบออกเนาะ เพราะว่าแบบนี้เนี่ยพืชก็เจริญเติบโตได้ไม่ดีค่ะ อ่า รากจะขาดไปบ้างไม่เป็นไรนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวรากเขาจะเกิดใหม่อย่างแน่นอนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะให้เหลือแค่บางส่วนนะ โดยส่วนใหญ่แล้วมีแต่แกลบดำทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน อย่างนี้พืชก็คือจะเจริญเติบโตช้าค่ะ อ่า ต่ายก็จะเอาออกซะเยอะเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าที่ต่ายเอาออกนี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ที่ทิ้งไปไม่เอานะคะ ก็คือส่วนนี้เนาะ อ่า เราจะให้เหลือแค่บางส่วนนะคะ ที่ติดมากับรากพืชนะ นี่ อย่างนี้นะคะ แล้วก็วางต้นลงไปเลย ให้เขาหาอาหารใหม่ ให้เขาเจริญเติบโตใหม่ค่ะทุกคน แล้วก็ตักดินเติมลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ พยายามใช้ดินที่ปรุงเองให้เยอะมากกว่าดินที่เราได้มาจากร้านต้นไม้นะคะ อ่า ง่ายๆเท่านี้ค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็รดน้ำกันค่ะ ต่อมานะคะก็รดน้ำค่ะ เดี๋ยววันนี้ต่ายก็จะใช้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ทุกคนก็จะช่วยทำให้พืชผักของเรานั้นสดชื่นมากยิ่งขึ้นหลังจากทำการย้ายใหม่ๆนะคะ ใครที่ปลูกพืชปลูกผักก็มีติดไว้บ้านเลยก็ดีเหมือนกันนะคะ ทุกคนติดสวนไว้เลยนะคะ ใช้ไปเลยสองฝาค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะจะมีวิตามินเยอะมากๆเลยทั้ง บี สาม บี ห้า นะคะ บี หก นะ บี สิบสอง นะคะ อ่า นี่นะคะ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็ราดรดได้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะเด็ดยอดพริกนะคะ สามารถที่จะเด็ดได้เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ตัดยอดแบบนี้นะ นี่ตัดยอดออกเลย เนี่ยค่ะ เด็ดยอดออกเลย ก็จะเป็นการทำให้ต้นพริกของเราเป็นพุ่ม แตกกอแตกกิ่งได้เยอะนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เด็ดทิ้งออกไปได้เลยค่ะ ทุกคน ง่ายๆเท่านี้สำหรับการปลูกพริกที่เราซื้อมานะคะ ให้ได้ประโยชน์สูงสุดแล้วก็พร้อมกับการบำรุงจากเปลือกกล้วยด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะพาทุกคนมาดูต้นพริกนะคะ ครั้งก่อนนะคะต่ายเคยมาอัปเดตให้ดูแล้วนะคะ แล้วก็ชวนทุกคนมาเด็ดยอดนะคะ เดี๋ยวต่ายจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ทุกคนนี่ค่ะคือร่องรอยของการเด็ดยอดไปนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ยแล้วเขาก็แตกยอดออกมาใหม่นะคะ นี่ค่ะสองยอดด้วยกันสามยอดเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ คือยอดที่หนึ่งนะคะ นี่คือยอดที่หนึ่ง ฝั่งนี้คือยอดที่สองแล้วก็ ฝั่งนี้นะคะ คือยอดที่สามนะ เมื่อเรามีการเด็ดยอดนะคะ เขาก็จะแตกยอดใหม่ออกมาแบบนี้ค่ะ ต้นพืชเขาจะรู้สึกว่าเขา กำลังจะตายนะคะ เขาต้องดิ้นรนเอาตัวรอดค่ะทุกคน ต้นนี้ก็เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอเลื่อนกล้องนิดนึงนะ นี่ค่ะร่องรอยการเด็ดยอดนะคะ นี่ ร่องรอยนี้เด็ดยอดไปนะคะ ยอดนี้ก็แตกออกมา ยอดนี้ก็แตกออกมาสองยอด แล้วก็ด้านล่างอีกหนึ่งยอดเป็นสามเช่นเดียวกันนะคะ อีกกระถางหนึ่งนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะทุกคนนี่นะคะ ต้นนี้นะ มีการแตกยอดออกมาสองยอดนะคะ นี่ค่ะ เห็นชัดเลยนะคะ แล้วดูจากใบเขาค่ะทุกคน ใบเขาใหญ่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะ นี่ค่ะ ใบใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้นะ ใบใหญ่ค่ะเนี่ยค่ะ เป็นต้นพริกแดงจินดานะคะ นี่เลยการดูแลบำรุงต้นพริกนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ทุกคนต่ายก็มีการใส่ปุ๋ยทุก สิบห้า วันนะคะ จะเป็นปุ๋ยคอกหมักหรือว่าเป็นปุ๋ยที่ทำจากใบไม้แห้งเป็นปุ๋ยหมักในตะกร้าก็ได้นะคะ แล้วก็นานๆนะคะเอ่อสักระยะสักประมาณ เจ็ด วันถึง สิบ วันนะคะ ก็ไม่ได้นานมากนะคะ ทุกคนต่ายก็จะมีการมาเติมตัวปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ทำไว้แล้วนะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่ก็คือเปลือกไข่นี่แหละค่ะ เหลือๆจากการทำกับข้าวไม่ทิ้งนะคะ ผึ่งแดดผึ่งลมให้แห้ง ต่ายก็เอามาบดนะคะ บดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เติมเกลือไปหนึ่งช้อนชา ผงชูรสไปหนึ่งช้อนชา คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ อันนี้คือคลุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน พอคลุกแล้วนะ ต่ายก็จะมาโรยเลยนะคะ อ่า โรยไปเลย นี่ค่ะ มีเยอะใช้เยอะ มีน้อยก็ใช้น้อยนะคะ ใช้ได้ตลอดเลยนะคะ สำหรับปุ๋ยเปลือกไข่นะ โรยไปเลยค่ะ ตัวนี้เขาก็จะช่วยเพิ่มแคลเซียมนะคะ ให้กับต้นพืชต้นผักของเราค่ะ ทำให้ต้นพืชต้นผักแข็งแรงนะคะ แล้วก็พวกหนอนแมลงตัวเล็กๆนะ ที่ชอบมาอยู่ตามโคนต้นเนี่ย เขาจะโดนเปลือกไข่บาดนะ เขาก็จะออกไปไม่มาอาศัยอยู่นะคะ อ่า วันนี้เราก็มาเติมปุ๋ยเปลือกไข่กันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตัวเด็ดอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ต่ายจะใช้บำรุงต้นพริกนะคะ นี่เลย น้ำปลาร้าค่ะทุกคน น้ำปลาร้าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นี่น้ำปลาร้านะคะ จะเป็นปลาร้าแบบต้มสุกแบบนี้ หรือว่าจะเป็นน้ำปลาร้าอีสานที่ยังไม่ต้มสุกก็ได้นะคะ ในน้ำปลาร้าเนี่ยเขาจะมี เอ่อ ส่วนผสมของพวกปลาตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็มีโพแทสเซียม มีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืชนะคะ ตัวนี้เอามาใช้ได้รดพืชรดผักเลยนะคะทุกคน อ่า ต่ายก็ได้เตรียมน้ำไว้แล้วนะคะ หนึ่งบัวนะ นี่ค่ะ ทางนี้ น้ำหนึ่งบัว น้ำปลาร้านะคะ เขย่าก่อนนะ แล้วก็ใส่ไปเลย เขย่าก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ไป หนึ่งช้อนนะคะ อุ้ยหก อ่า ขออภัยนะคะทุกคน ทำหกเปื้อนตรงนี้เลย อ่า ใส่ไปแล้วนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ราดรสได้เลยนะคะ ต้นพริกนะคะ ทำไมถึงต้องใช้น้ำปลาร้าในการรด เพราะว่าน้ำปลาร้าเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติเหมือนกันกับกะปิเลย ใครไม่มีน้ำปลาร้านะคะ ใช้กะปิได้เลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยเร่งรากฝอยนะคะ ทำให้รากเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น หาอาหารได้เก่งขึ้น เร่งการแตกรากนั่นเองค่ะ รดไปเลยนะคะ อ่า นี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยเปลือกไข่แล้วนะคะ ก็รดด้วยน้ำปลาร้าแบบนี้นะคะ ต้นพริกของเพื่อนๆที่ปลูกอยู่นะ เจริญเติบโตแข็งแรงแน่นอนค่ะ อย่าลืมว่าใครที่อยากให้ต้นพริกเป็นพุ่มนะคะ ก็อย่าลืมเด็ดยอดเหมือนกันกับที่ต่ายเด็ดในวันนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ